เมืองกีโต้เนี่ยเป็นเมืองซึ่งสวยงามมากนะครับมีอารยธรรมซึ่งเก่าแก่แต่ว่าคุณจะไปเมืองกีโต้ก็ต่อเมื่อคุณต้องการเดินทางไปท่องเที่ยวในหมู่เกาะกาลาปาโกส Island ผมเคยไปท่องเที่ยวในหมู่เกาะกาลาปาโกส Island ไปดูกิ้งก่านะฮะไปดูอีกัวน่าแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมแต่ว่าคุณต้องออกเรือจากเรือ cruise เนี่ย จากกีโต้ นะครับเรือ cruise จากกีโต้แล้วมันจะออกไปแล้วก็นั่งเรือลำเล็กอีกทีนึงเนี่ยเข้าไปสู่เกาะกาลาปาโกสแล้วคุณก็จะได้เจอแมวน้ำคุณก็จะได้เจอ อีกัวน่าแล้วก็เต่าล้านปีอ่ะนะฮะเต่าล้านปีหรือตะภาพเต่าล้านปีตะภาพเต่าล้านปีตัวใหญ่ๆเป็นประสบการณ์ที่ดีนะฮะเป็น Dream Trip ซึ่งผมได้เคยไปเที่ยวในสมัยซึ่งผมอายุ18 ขวบ แต่ว่าที่เอกวาดอร์เนี่ยซึ่งกีโต้คือเมืองหลวงเนี่ยมีศาลซึ่งต้องการที่จะรักษาสิทธิ์ให้กับแม่น้ำซึ่งการที่จะมีการดำเนินคดีกับคนซึ่งละเมิดธรรมชาติทำในสิ่งที่กระทบต่อระบบนิเวศวิทยาหรือทำให้สภาพแวดล้อมที่ต้องการสงวนไว้เนี่ยเสียหายเนี่ยมันก็มีนะครับในประเทศไทยไม่ใช่ไม่มีแต่ส่วนใหญ่เวลามีคำวินิจฉัยเนี่ยมันจะเป็นคำวินิจฉัยซึ่งเอาผิดผู้ซึ่งไปละเมิดพื้นที่ที่เป็นอุทยานหรือป่าสงวนมันจะไม่มีการใช้วาทกรรมหรือคำพูดโดยผู้พิพากษาที่เขียนออกมาว่าแม่น้ำเนี่ยมีสิทธิ์ มันจะไม่ใช่มีการเขียนออกมาว่าธรรมชาติมีสิทธิ์ที่จะไม่ได้รับการทำลายส่วนใหญ่จะมีการพูดถึงว่าเป็นป่าสงวนเพราะฉะนั้นต้องสงวนไว้ เป็นอุทยานเพราะฉะนั้นจะรุกล้ำเข้ามาไม่ได้ มันจะไม่มีการใช้วาทกรรมว่าต้องรักษาสิทธิ์ให้กับแม่น้ำเมื่อมีการละเมิดสิทธิ์แม่น้ำด้วยการสร้างมลพิษทางน้ำเนี่ยผู้ซึ่งสร้างมลพิษทางน้ำเนี่ยต้องชดใช้ค่าเสียหาย แต่ว่าศาลที่เอกวาดอร์เนี่ยนะฮะตัดสินให้แม่น้ำชนะคดีฐานเรื่องของการละเมิดสิทธิ์ด้านสิ่งแวดล้อมก็คือห้ามไม่ให้คนเนี่ยมาละเมิดสิทธิ์ด้านสิ่งแวดล้อมต่อแม่น้ำห้ามสร้างมลพิษแล้วก็ต้องกำจัดสิ่งปฏิกูลในเนื้อหาเนี่ยก็คือว่าตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยศาลเอกวาดอร์ตัดสินให้แม่น้ำมาซังการาได้รับการคุ้มครองจากมลพิษทางน้ำและการเกิดมลพิษในแม่น้ำถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิของแม่น้ำ โดยเทศบาลจำเป็นต้องวางแผนทำความสะอาดและกำจัดสิ่งปนเปื้อนในแม่น้ำด้วยเพราะว่าเป็นละเมิดสิทธิแม่น้ำแม่น้ำมีสิทธิ์ แม่น้ำอาจจะไม่มีชีวิตแต่ว่ามันมีชีวา มันคือไม่หรอกคือแม่น้ำมันสำคัญ ธรรมชาติมันสำคัญคุณจะบอกว่ามันต้องสงวนไว้ ก็ได้แต่ว่าถ้าคุณจะใช้วาทกรรมไปเลยว่ามันมีสิทธิ์ไม่ได้ถูกละเมิดเนี่ยโดยมนุษย์เนี่ยนะฮะมันก็ใช้ได้ศาลที่เอกวาดอร์ใช้แล้วสั่งการด้วยให้เทศบาลเขาหามาตรการในการลดระดับการสร้างความปนเปื้อนในแม่น้ำอย่างเป็นรูปธรรมและมีประสิทธิภาพศาลชี้ด้วยว่าปัญหาด้านงบประมาณไม่ควรจะเป็นอุปสรรคในการจัดการปัญหาดังกล่าวอีกทั้งศาลยังเน้นย้ำให้มีความร่วมมือและเกิดการมีส่วนร่วมของชุมชนระหว่างภาคประชาสังคมและเทศบาล ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้มาตรการต่างๆบรรลุผลได้ หลังจากคำสั่งศาลนี้ออกมาโครงการโรงบำบัดน้ำเสียทั้ง 3 แห่งขนาดใหญ่ที่เอกวาดอร์เนี่ยได้รับไฟเขียวในการศึกษาออกแบบและหาเงินทุนสำหรับการก่อสร้าง หนึ่งในนั้นมีชื่อว่าพีทาคีโตซึ่งจะช่วยบริหารจัดการลุ่มน้ำมาซังการา แล้วก็จะบำบัดน้ำเสียในอัตราประมาณ 4.38 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที นายกเทศมนตรีเมืองคาดว่าจะใช้งบประมาณ 900 ล้านดอลลาร์ในโครงการนี้ เอกวาดอร์เป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในโลกที่ตระหนักถึงสิทธิ์ของลักษณะทางธรรมชาตินะฮะ แม่น้ำเนี่ยถึงขั้นบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเอกวาดอร์ด้วยว่าธรรมชาติมีสิทธิ์ที่จะไม่เสื่อมโทรมหรือปนเปื้อนจากมลพิษต่างๆ คือมันขยับไปอีกระดับหนึ่งนะ การสร้างค่านิยมให้คนรักษาสิ่งแวดล้อมก็เป็นเรื่องหนึ่ง ซึ่งหลายประเทศก็ทำกันอย่างไม่บกพร่องนะฮะเป็นค่านิยมแห่งยุค แต่เอกวาดอร์นี่ถึงขั้นต้องรักษาสิทธิ์ให้กับสิ่งที่มีอยู่ในธรรมชาติที่อาจจะไม่ได้มีชีวิต แต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศวิทยาซึ่งสำคัญ แหล่งกำเนิดของแม่น้ำมาซังการาอยู่ที่บนเทือกเขาแอนดีส และทอดยาวมายังกรุงกีโต เมืองหลวงของเอกวาดอร์ซึ่งเกิดมลพิษในแม่น้ำทั้งจากการทิ้งน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมและในครัวเรือนลงแม่น้ำตลอดจนขยะสิ่งปฏิกูลและสิ่งปนเปื้อนทุกประเภทหลายล้านตัน ส่งผลให้น้ำเน่าเสียจนมีระดับออกซิเจนเฉลี่ยเพียงแค่ 2% ซึ่งเป็นระดับสิ่งมีชีวิตในน้ำที่เจริญเติบโตได้ยากแล้วถ้าออกซิเจนเหลือแค่นั้น ความเสื่อมโทรมของแม่น้ำมาซังการาไม่เพียงแต่ก่อให้เกิดความไม่มั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบโดยตรงต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนประมาณ 2.6 ล้านคนในกีโต้ด้วย และประชากรจำนวนมากที่อยู่ปลายน้ำซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิด้านสิ่งแวดล้อมตามรัฐธรรมนูญอย่างร้ายแรง เพราะฉะนั้นอันนี้คือน่าปรบมือให้ไหม เข้าใจว่าเป็นศาลธรรมดานะฮะไม่ใช่ศาลรัฐธรรมนูญนะฮะ ไม่ได้มีแต่เอกวาดอร์ประเทศเดียวที่มีการฟ้องร้องคดีในลักษณะนี้ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมารัฐและชาวฮาวายก็ได้บรรลุข้อตกลงครั้งประวัติศาสตร์หลังจากที่เยาวชนชาวฮาวายรวมตัวกันฟ้องกระทรวงคมนาคมแห่งรัฐฮาวาย เนื่องจากล้มเหลวในการปกป้องสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่จะต้องมีสภาพแวดล้อมที่สะอาดและดีต่อสุขภาพ น่าสนใจว่าเวลามีเยาวชนเขาเคลื่อนไหวด้านนี้เขาเคลื่อนไหวในมุมซึ่งเขาเรียกร้องสิทธิ์ของตนเองในอนาคตด้วย ผมชอบล้อเลียนเรื่องนี้ในประเด็นที่วิจารณ์เกรตา ตุนเบิร์กคืออย่างนี้ฮะมันไม่ใช่ว่าผมไม่ได้มองว่าระบบนิเวศวิทยาไม่ควรรักษา ผมเห็นด้วยระบบนิเวศวิทยาควรรักษาอย่างยิ่ง ผมเนี่ยเป็นคนซึ่งรักสิ่งแวดล้อม ผมแค่ไม่เอาด้วยกับเครสที่บอกว่าโลกเนี่ยมันจะสิ้นสภาพเนี่ยนะฮะเพราะสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงเชิงภูมิอากาศ ซึ่งมันเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน หรือมันเกิดขึ้นในลักษณะที่เฉียบพลันจนถึงขั้นที่ว่ามนุษย์นั้นปรับตัวไม่ทันจริงๆแล้วเนี่ยโลกร้อนเนี่ยมันร้อนจริง issue ก็คือว่าในช่วงหนึ่งศตวรรษที่ผ่านมาเนี่ยมันปรับขึ้นโดยอุณหภูมิเนี่ยนะฮะองศาเซนติเกรดองศาเซลเซียสเนี่ยประมาณไม่เกิน2เซลเซียสใน100ปีคราวนี้ไม่เกิน2เซลเซียสหรือ1เซลเซียส1เซนติเกรดใน100ปีนะมันถามว่ามันเยอะไหม มันเยอะนี่ข้อมูลวิทยาศาสตร์มันชี้ว่าเป็นเช่นนี้นะมันคือมันขยับขึ้นไปเรื่อยๆ steadily นะฮะ อย่างมีเสถียรภาพ แต่ว่าหมายความว่าโลกมันจะท่วมโดยน้ำทะเลหรือไอซ์เบิร์กเนี่ยภายในระยะเวลา 10-20 ปีข้างหน้าไหมหรือ 100 ปีไหมไม่ มันไม่ได้เป็นไปอย่างอัลกอร์วินิจฉัยไว้ ที่อัลกอร์วิเคราะห์ไว้เนี่ยมันผิด สภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นจริงและ หนักหน่วงคือหมายความว่าใน 100 ปีประมาณไม่เกิน 2 เซลเซียส ในช่วงเวลาหนึ่งสหัสวรรษข้างหน้า ปาเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่น้อย คราวนี้ในระยะยาวเนี่ยจะมีสัตว์สายพันธุ์ต่างๆ ซึ่งอาจจะสูญพันธุ์ได้ง่ายมากขึ้นไหม เพราะว่า สภาวะการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศหรือ climate change ซึ่ง มาตาม global warming ใช่ แต่ว่าถามว่าจู่ๆมนุษย์จะสูญพันธุ์ได้อย่างรวดเร็วไหมเป็น mass extinction โดยเร็วไหม ไม่ แต่ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยผมกำลังจะบอกว่าการทำลายธรรมชาติ โดยสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกโดยที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อระบบนิเวศวิทยา ซึ่งมาจากการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศ ในยุคสมัยที่สัตว์สายพันธุ์มนุษย์โฮโมเซเปียนยังไม่ได้วิวัฒนาการขึ้นมาอยู่นะฮะย้อนกลับไปในยุคสมัยที่มีไอซาลามานเดอร์ยักษ์ที่ผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะ ก่อนยุคที่มีไดโนเสาร์อ่ะที่มันมีซาลามานเดอร์ยักษ์อยู่ใต้น้ำจำได้ไหมฮะ episode นั้นอ่ะ แม้กระทั่งในยุคนั้นเนี่ยนะฮะการเปลี่ยนแปลงในเชิงภูมิอากาศเกิดขึ้นในแบบที่เฉียบพลันกว่ายุคนี้เยอะ ผมกำลังจะบอกว่าทั้ง global warming และ climate change เนี่ยในอดีตเนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายๆรอบ หลายๆรอบในแต่ละสหัสวรรษที่ผ่านมาย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยที่มีสัตว์สายพันธุ์อื่นๆเยอะแยะมากมายก่อนที่จะมี mass extinction หลายๆรอบที่เคยมีเนี่ย มันเกิดขึ้นไปแล้ว แล้วมันก็มีสัตว์หลายสายพันธุ์ที่สูญพันธุ์ ในรอบของคนเนี่ยก็คงจะนำมาสู่ภาวะที่สัตว์หลายสายพันธุ์สูญพันธุ์ได้ง่ายขึ้น ผมไม่ได้ปฏิเสธส่วนนั้น ผมแค่บอกว่า climate change, global warming has always been here with us even before the dawn of the era of us human beings แค่นั้น ผมแค่จะบอกว่า ถึงแม้ว่ามันเป็นเรื่องจริงจัง และกระบวนการยุติธรรมก็ต้อง เข้ามาโอบรับ นะให้ช่วยรักษาระบบนิเวศวิทยานี้ไว้แบบที่เป็นอยู่ที่เอกวาดอร์เนี่ยนะที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยอย่าไปคิดว่าทั้งหมดนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้ ใน planet Earth มันเคยมีอย่างนี้มาหนักกว่านี้หลายเท่า แล้วผมก็ไม่ได้บอกนะฮะว่า เราจะต้องไม่ช่วยกันป้องกันให้มันรุนแรงไปกว่านี้ เราก็คงพยายามช่วย แต่ในที่สุดเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันจะอยู่นอกเหนือความสามารถของมนุษย์ที่จะควบคุมอยู่ดี